สวดีค่ะวันนี้มาเกี่ยวข้าวที่สวนบุญผักพืชนะคะทานาปลังนะคะทาตาแล้วแต่กาลังอันนี้จะเป็นชุมชนสวนบุญผักพืชอยู่ที่ห้อง13ปทุมธานีนะคะวันนี้จะเกิดกิจกรรมบวรนะคะก็คือบ้านบ้านโรงเรียนเนาะบ้านวัาโรงเรียนก็คือจะมาทํากิจกรรมร่วมกันนะคะตอนเช้าก็จะเป็นเกี่ยวข้าก็คือข้าวมันจะ เตี้ยเนาะมันจะเป็นแบบข้าวนาปลังใช่ไหมคะและ้ว<า>มันสุกไม่พร้อมกันนะคะแล้วก็ตกลงกันยังไม่ได้นะคะว่าจะให้เกี่ยวแบบไหนตอนแรกก็เกี่ยวแบบเก็แบบเอาเฉพาะที่มันสุกก่อนสุกก่อน,กกอนมันก็จะสุกไม่พร้อมกันนะคะอย่างมันจะมีอันเขียวๆอยู่นะคะอย่างงี้มันก็จะเขียวๆแต่ว่าก็เกี่ยวไปด้วยวิปัศนาไปด้วยค่ะก็คือเนี่ยค่ะ แปลงเยอะนาเยอะมากเลยนะคะฝั่งเดียวอันนี้แค่ฝั่งเดียวนะ <c oughs> บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะบรรยากาศดีมากมีคนมารว่วมประมาณร้อยกว่านะะมาณร้อยนะขะกับนักเรียนด้วยนักเรียนสมาชิกานะคะเป็นคนดำ,ดำนานะคะแล้วก็ผู้ปกครองหรือว่าชาวชุมชนสันติก็มาช่วยนะคะในวันวันบวมน,นะคะวันนี้เป็นวันจันทรเนาะ ตอนเช้าก็จะลงแข่งเกี่ยวข้าวนะคะภาคบ่ายก็จะมีงานอีกนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นงานอะไรนะคะเราก็ดูกันว่าจะเป็นงานอะไรช่วงเช้านะคะหลังจากทําว่าเช้าแล้วก็มาออกกําลังกายด้วยการเกี่ยวข้าวคะ่ะ 准备唱哈 <laughs> Do you want to know? you come along and it feels so right it's like luck is raining on me go and follow your heart doesn't matter how far there is so much love to give something's telling

ัวแล้วเราก็ไปตำม,มันก็จะสวยมันจะอ่อนสีเขียวเป็นข้าวเมา่ารั้วนี้จะให้มันระดับไหนคะขั้วมันสุกนั่นแหละพอมันสุกแล้วเราก็ไปเราก็ไปตำเอาเปลือกออกฝัดออกก็เป็นข้าวเมา่าถ้าเป็นคนไทยเขาจะไปใส่ะมะพร้าวน้ำตาลนิดหน่อยมันก็อร่อยแต่คนอีสานเขาจะกินเปล่าๆมันก็อร่อยตามธรรมชาติ<ะ>หวานธรรมชาติแค<ะ>่นั้นเอง<ะ>นี่คือข้าวเมา่า คนโบราณเขาจะทําถึงหน้าเกี่ยวข้าวเขาก็จะมาเอาข้าวเม่าก่อนก็จะทําแข่งกันทุกบ้านเขาจะมีข้าวเม่ากินเป็นประจำเป็นประเพณีต้องคั่วแค่ให้มันพอสุกเห็นไหมไม่ให้มันสุกเยอะใช่มันคั่วให้มันสุกนั่นแหละเราดูว่าข้าวมันสุกก็ใช้ได้แล้วแล้วก็ไปโขดํำแล้วก็มีมีคกดำข้าวเม่าจ้า แต่สมัยนี้ก็เข้านี้นะเข้าแก่แล้วแล้วก็บิดอ่าบิดเคียวออกข้างนอกใช่ใช่บิดบิดเฉพาะปลายเคียวค่ะบิดออกนอกตัวเองอ่าอย่างนั้นแหละแล้วก็บิดข้อมือบิดข้อมือแค่บิดข้อมือไม่ต้องบิดแขนไปทั้งหมดค่ะบิดเฉพาะปลายเคียวค่ะนี่หรอแป๊วเคียวไหมเคี้ยวนี้มันยาวเคียวนี้ก็สําหรับตัดฝาไม่ใช่อ่แค่บิดเฉยแค่บิด